มิติต่างๆไม่ได้ดำรงอยู่ภายนอกตัวคุณ แต่อยู่ภายในตัวคุณ มวลมนุษย์กำลังผ่านกระบวนการตื่นรู้สู่การรับรู้ว่า พวกเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความเป็นหลากมิติจริงๆ และความเป็นจริงอื่นๆที่อยู่นอกเหนือจากความเป็นจริงที่พวกเราเห็น ที่สัมผัสได้ และที่ได้ยิน หรือจากการรับรู้จากประสาททั้งห้า ในขณะที่พวกเราอาศัยอยู่บนโลกใบนี้ก็มีอยู่จริงๆ ตัวตนที่สูงส่งกว่าของคุณมีอยู่จริง และความเป็นจริงอื่นๆมากมายที่จริงที่สุดก็มีอยู่จริงในมิติที่สูงกว่า ที่มีสิ่งมีชีวิตชั้นสูงมากมายดำรงอยู่ที่นั่น ซึ่งมีเพียงส่วนเล็กๆในความเป็นคุณเท่านั้น ที่หลุดเข้ามาสัมผัสกับประสบการณ์ความเป็นจริงในความหนาแน่นของโลกมิติที่สามนี้ เพื่อการวิวัฒนาการให้เกิดการเติบโตแก่จิตวิญญาณ จากการประสบการณ์ต่างๆที่คุณได้รับ แต่เนื่องจากมิติต่างๆที่ตัวตนที่สูงกว่าของคุณดำรงอยู่นั้น มีคลื่นความถี่ที่สูงกว่าโลกทางกายภาพมาก ซึ่งคุณจะเข้าใจในสิ่งนี้ได้นั้น คุณจะต้องรู้ก่อนว่า ทุกสิ่งในโลกล้วนมีความสั่นสะเทือน ไม่ว่าจะเป็นอะตอมในร่างกายคุณ บ้านคุณ รวมไปถึงอาหาร และทุกสิ่งที่คุณบริโภค ส่วนการที่สสารต่างๆบนโลกดูแข็งแกร่งและเป็นจริงมากขึ้นนั้น ก็เพราะได้มีการพัฒนาในด้านสัมพันธภาพ ระหว่างความเร็วของความสั่นสะเทือน กับการดำรงอยู่ในปัจจุบันขณะของคุณ และด้วยเหตุที่มิติต่างๆที่สูงขึ้นไปมีความสั่นสะเทือนที่สูงกว่า จึงทำให้ภาพลวงตาของโลกมายาเกิดการแตกออกจากกัน ซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่สามารถเห็นได้ หรือรู้สึกได้ หรือสัมผัสได้ เพราะการสะท้อนของความสั่นสะเทือนที่ต่ำกว่าที่มีอยู่บนโลกนั้นมีมากกว่า แต่เมื่อใดที่จิตวิญญาณคุณนั้นได้เติบโตขึ้น ความสั่นสะเทือนของคุณได้ขยับสูงขึ้น และคุณสามารถรวมกับตัวตนที่สูงกว่าของคุณได้มากขึ้นมากขึ้น ก็จะช่วยให้คุณสามารถรับรู้แผนการต่างๆของการดำรงชีวิตที่สูงขึ้นไปได้ เพราะมิติต่างๆเหล่านี้ไม่ได้ดำรงอยู่ภายนอกตัวคุณ แต่อยู่ภายในตัวคุณ และหลากหลายอาณาจักรเหล่านี้เป็นหนึ่งเดียวกับตัวตนที่แท้จริงของคุณอยู่ตลอดเวลา หากสังเกตให้ดี คุณจะพบว่าในเวลานี้ รูปแบบของการแยกตัวได้เกิดขึ้นขนานใหญ่ จิตวิญญาณที่รู้แจ้งจะไม่เป็นผู้ที่หัวปักหัวปำอยู่แต่กับกองหนังสือหรือทำตามตำรา ต้องเป็นพวกนอกกรอบ พวกเขาจะเป็นผู้ที่ใช้ชีวิตไปตามความรู้สึกของหัวใจ และสามารถเรียนรู้จากบทเรียนชีวิตได้อย่างมากมาย เพราะพวกเขายินยอมให้สัญชาตญาณเป็นเครื่องนำทางในการก้าวไปข้างหน้า พวกเขาจะรู้แจ้งอยู่ภายใน ว่าสิ่งใดที่เป็นจุดสำคัญจริงๆ ที่จะทำให้คุณสามารถก้าวข้ามบางเส้นทางไปได้ โดยที่คุณไม่ต้องไปให้ความสนใจกับมันว่ามันคืออะไร พวกเขาจะใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย แต่การได้สนทนากับพวกเขาจะทำให้คุณมีความรู้สึกอยากที่จะกรีดร้อง หรือหัวเราะอยู่ภายใน เพื่อที่จะได้เรียนรู้จากพวกเขา เพราะสิ่งที่พวกเขารู้นั้นล้วนมาจากความรู้สึกส่วนลึกของพวกเขา จิตวิญญาณเหล่านี้มีพรสวรรค์ในการเชื่อมโยงกับผู้คนได้อย่างมากมาย ที่ไม่ใช่ผู้คนในสังคมทั่วไป และเป็นการเชื่อมโยงที่มีความลุ่มลึกเกินกว่าที่คุณได้เคยสัมผัสมาก่อน คุณอาจคิดว่าพวกเขาเหล่านี้เป็นผู้ที่แบกโลกไว้บนบ่าของพวกเขา แต่ความเป็นจริงแล้วนั้น พวกเขามีพลังอำนาจในการดูดซับความเจ็บปวดและจัดการแยกแยะเพื่อปรับเปลี่ยน ให้มันเป็นไปในทางบวกได้อย่างง่ายดาย คุณไม่สามารถคาดการณ์ได้เลยว่า พวกเขาจะทำอะไรหรือจะบอกอะไรกับคุณ แต่หากคุณได้มองลึกเข้าไปในดวงตาของพวกเขา คุณจะเห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน และเมื่อใดที่คุณอยู่ในสภาวะของความสงบเงียบ คุณจะเข้าใจในสิ่งที่ได้รับจากการเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณที่รู้แจ้ง ณ ที่ที่คุณไม่รู้จัก ความทรงจำของความเป็นคุณที่แท้จริงกำลังหวนกลับมาหาคุณ และกำลังชี้นำชีวิตคุณ นั่นจึงเป็นเหตุให้คุณรู้สึกได้ถึงความสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นภายในตัวคุณ ถึงแม้คุณจะเริ่มต้นทำความเข้าใจในเรื่องของความสั่นสะเทือนที่ว่านั้นว่ามันคืออะไรก็ตาม เพราะ Higher Self ของคุณแต่ละคนกำลังเชื่อมต่อกับพวกคุณทุกคนอีกครั้ง ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง แต่คุณไม่ต้องกังวล เพราะถึงแม้ Higher Self ของคุณจะกลับมาช่วยดูแลคุณแล้ว คุณก็จะยังคงสามารถควบคุมตัวเอง หรือควบคุมอารมณ์ และการกระทำของคุณได้อยู่ต่อไป เพราะสติสัมปชัญญะของตัวคุณเองจะไม่มีวันถูกพรากไปจากคุณได้ อีกทั้งคุณยังมีทางเลือกเสรีไว้คอยบริการคุณอยู่เสมอ เพียงแต่ Higher Self ของคุณจะเริ่มก้าวเข้ามามีส่วนร่วมในทางเลือกเสรีของคุณมากขึ้นมากขึ้นเท่านั้นเอง และสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นทั่วทั้งโลกอยู่ในเวลานี้ก็คือ การก่อเกิดชุมชน Lightworker ที่ตื่นขึ้น และผู้คนที่ยังไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของชุมชน Lightworker ก็กำลังเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในอีกไม่ช้า เพราะพวกเขาก็กำลังปลุกตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆอยู่เช่นกัน ส่วนเหล่าพลังของความมืดทั้งหลาย ที่ถึงแม้ว่ามันจะยังคงมีความพยายามที่จะควบคุมทุกสิ่งที่พวกมันรับรู้และพวกมันได้วางแผนไว้ก็ตาม แต่พวกมันก็จะค่อยๆทยอยสูญเสียการควบคุมมากขึ้นมากขึ้น และรวดเร็วยิ่งขึ้นกว่าที่ผ่านมา ซึ่งเมื่อคุณมองภาพลวงตาในระดับความสั่นสะเทือนของมิติที่สาม คุณอาจเห็นว่าโลกยังคงถูกพลังความมืดควบคุมอยู่ แต่เมื่อใดที่คุณสามารถก้าวข้ามภาพลวงตาของมิติที่สาม ด้วยการเลื่อนความสั่นสะเทือนของคุณให้ไปอยู่ในระดับสูงขึ้นกว่านี้ ไปสู่มิติที่สี่หรือห้า หรือสูงขึ้นไปกว่านั้นก็ตาม คุณจะรู้ว่า ณ จุดนั้น และในช่วงเวลานั้น พลังความมืดทั้งหลายมันไม่สามารถควบคุมโลกใบนี้ได้อีกต่อไป การยอมรับในสิ่งดีๆที่คุณมีอยู่แล้วในชีวิต คือรากฐานของความอุดมสมบูรณ์ทั้งหมด ความร่ำรวย ความมั่งคั่ง คือการสัมผัสกับความสมบูรณ์ของชีวิต เมื่อคุณเปิดรับปัจจุบัน สิ่งที่เข้ามาคือความขอบคุณสำหรับสิ่งที่เป็น เมื่อคุณสอดคล้องกับปัจจุบันขณะ มีความสงบสุขเข้ามาแล้ว จึงเหมือนกับว่าคุณได้สัมผัสชีวิตครั้งแรก เมื่อคุณได้อยู่กับปัจจุบันขณะ เมื่อคุณอยู่กับสถานะของความกตัญญูต่อสิ่งที่เป็น นั่นคือความหมายของความร่ำรวยจริงๆ รู้สึกขอบคุณสำหรับสิ่งที่มีหนึ่งในเครื่องมืออันทรงพลังที่สุด สำหรับการสร้างสิ่งที่ยังไม่มี ความกตัญญูหมายถึงอะไร มันหมายความว่าคุณซาบซึ้งในสิ่งที่เป็น สิ่งที่คุณให้ความสำคัญ สิ่งที่คุณให้ความสนใจ สิ่งที่คุณให้เกียรติกับอะไรก็ตามที่มีอยู่ในณขณะตอนนี้ ขอขอบคุณเพจข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ